นะทุกท่านคะไปเก็บเช็คอินให้ครบให้เรียบร้อยเหมือนคุณพี่ท่านเมื่อกี้นี้นะคะ ด้านหลังนี่นะจะมีป้ายให้ลูกค้าทุกท่านนะคะสแกน QR code แล้วก็เก็บเช็คอินค่ะให้ครบทั้ง 5 จุดนะแอบ spoil ก่อน จุดนี้อยู่ใกล้ๆกับโซนของรถรุ่นผ่านศึกค่ะ แล้วก็จะมีโซนของ Cascata แล้วก็ Spotlight Zone แล้วก็ทางด้านซ้ายด้านขวาไฮเวย์ของเรา เก็บให้ครบทั้ง 5 จุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดินไปที่ Spotlight Zone ได้เลยนะคะ เมื่อเก็บครบ 5 จุดแล้วยื่นให้เจ้าหน้าที่ดูนะคะ สามารถแลกรับของรางวัลจากเราได้ ย้ำนะคะว่าเป็น Special Gift จริง ๆ แล้วก็มีจำนวนจำกัดเฉพาะงานนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะมีกระเป๋านะคะรุ่นครบรอบ 30 ปีค่ะใบใหญ่จุของได้เยอะนะคะ แล้วก็มีผ้าห่อหุ้มนะคะกล่องกระดาษทิชชู่ มีสีเขียวแล้วก็สีฟ้าไปเลือกกันได้ แล้วก็มีที่วางโทรศัพท์มือถือด้วยนั่นเองนะคะ ก็ไปเก็บกันได้เลย ยังมีอีกหนึ่งเกม เอามาเสิร์ฟให้กับชาว F Member ทุกท่านนะคะ สามารถไปกดแลกสิทธิ์ในการเล่นเกม Jigsaw Challenge ค่ะ หรือว่าเกมต่อจิ๊กซอว์กันได้นะคะ ซึ่งเกมต่อจิ๊กซอว์จะอยู่ที่ Spotlight Zone อีกเช่นเดียวกันค่ะ สามารถกดแลกรับสิทธิ์ได้เลย แจ้งทีมงานเราจะมีทั้งหมด 4 ภาพ ง่ายมากๆนะคะ เราจะมีเวลาให้ 1 นาทีค่ะ เลือกแค่ภาพใดภาพหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ละภาพเนี่ยจะมีจิ๊กซอว์เพียงแค่ 9 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ต่อให้ได้ภาพที่เสร็จสมบูรณ์นะก่อนเวลา 1 นาที ลูกค้าสามารถเลือกรับของรางวัลเพิ่มเติมได้เลยอีก 1 ชิ้น แต่ใครที่บอกว่าอยากจะเก็บให้ครบทั้ง 3 ชิ้นเลยค่ะ ชอบมากๆ สามารถเอา point ใน F Member นะคะ มาแลกได้เลยนะคะใช้แค่ 10 point เท่านั้น แลกรับสิทธิ์ในการเล่น Jigsaw Challenge เพิ่มอีก 1 เกมนะก็สามารถเก็บของรางวัลได้เลยครบทั้ง 3 ชิ้นจากศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลนั่นเอง แต่ใครที่บอกว่า point หมดพอดีเลยค่ะ point ไม่ถึง 10 point ลูกค้านะคะช้อปปิ้งภายในศูนย์การค้าของเรานะคะใบเสร็จแค่ 250 บาทค่ะ สามารถแลกสิทธิ์เล่นได้นะคะกับเกม Jigsaw Challenge นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะหาคะแนนในวันถัดไปนะคะก็ไปร่วมสนุกกันได้เลยนะคะที่ Spotlight Zone นั่นเองนะคะก็มีกิจกรรมแล้วก็เกมเยอะแยะเลย เสิร์ฟให้กับชาว F Member แต่ท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็น F Member กันสามารถสมัครได้เลย เจอป้ายที่ไหนนะคะสามารถสแกน QR Code ได้เลยเขาจะลิงก์กับ LINE นะคะวิธีแล้วก็ขั้นตอนการลงทะเบียนง่ายนิดเดียวเลย ต้องบอกว่าอยากให้สมัครกันเยอะๆนะคะลูกค้าก็จะได้เช็คสิทธิประโยชน์ อัปเดตข่าวสารแล้วก็จะได้ทราบโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมงานดีๆนะคะกับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแล้วก็สเปลก่อนใครนั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงานดีๆแบบนี้ค่ะ กับงานประกวดรถโบราณครั้งที่ 47 นั่นเองต้องบอกว่าครั้งนี้นะคะ เราขนรถโบราณค่ะ แล้วก็รถคลาสสิกสวยๆ มาเสิร์ฟให้กับทุกท่านเนี่ยมากกว่า 100 คัน เต็มพื้นที่ชั้น G เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้เลยค่ะ กับ Alive Park Hall นะคะรวมไปถึงโซนของ Cascata นะคะโซนของ Spotlight Zone แล้วก็ Highway ทั้งสองข้างทางเลยค่ะ มากกว่า 100 คันเลยนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ อยากจะเห็นรถโบราณสวย ๆ นะคะ และเชื่อว่าอาจจะไม่ได้เห็นนะคะ รถโบราณที่เยอะขนาดนี้ที่ไหนมาก่อนต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบคันไหนเนี่ยก็สามารถถ่ายรูปเช็คอินกันได้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่านอกจากเราจะมีรถสวยๆไว้ทุกท่านเนี่ยได้ชมกันแล้วนะคะ เรายังมีกิจกรรมดีๆ ที่จะเกิดขึ้นที่เวทีแห่งนี้ด้วยนะคะที่ Alive Park Hall นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของ Guru Talk นั่นเองนะใครที่